นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำจับมือกับใบปอทุ่มเงิน 5 ล้านบาทสร้างต่อรถแห่ที่เทพที่สุดถึงโควิด -19 จะยังแผงฤทธิ์ไม่หยุดแต่มืออาชีพที่มองการไกลล่าสุดนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำคิดพลิกกลยุทธ์รุกคืบเข้ามาจับธุรกิจรถแห่อีสานซึ่งเป็นความบันเทิงที่ทำเงินเป็นกอบเป็นกำและยังมีทิศทางเติบโตอีกยาวไกลโดยนายห้างไหทองคำจับมือกับมหาบุญเรคคอร์ดของราชินีรถแห่อย่างใบปอรัตยาทุ่มทุนกว่า 5 ล้านบาทสั่งต่อรถแห่คันใหม่เครื่องเสียงจัดหนักจัดเต็มระดับเทพรองรับงานรถแห่ที่จะมาถึงหลังจากช่วงที่โควิด -19 เริ่มซานายห้างประจักษ์ชัยได้เผยกับทีมข่าวว่าตอนนี้ไหทองคำได้จับมือกับมหาบุญเรคคอร์ดของใบปอรัตยาทุ่มงบกว่า 5 ล้านบาทเพื่อสั่งต่อรถที่เน้นระบบเสียงระดับเทพมอบหมายให้บริษัทเอกซาวจังหวัดชัยภูมิออกแบบและผลิตติดตั้งระบบเครื่องเสียงแบบครบวงจรซึ่งบริษัทเอกซาวชัยภูมิต้องเรียกได้ว่าคือเบอร์หนึ่งของการต่อรถแห่ในยุคนี้และรถคันนี้เองจะเป็นรถที่พาใบปอรัตยาเจ้าแม่รถแห่นั้นออกทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศไทยหลังผ่านพ้นช่วงโควิดนี้ครับซึ่งทางนายห้างก็ยังแจ้งอีกว่าหลังจากที่รถคันนี้เสร็จแล้วจะสั่งต่อเพิ่มอีกหนึ่งคันโดยจะให้ชื่อว่าไหทองคำพาม่วนซึ่งรถทั้งสองคันนี้ถูกตกแต่งที่โบเดิร์นบัสบัสบรรลือโลกที่จังหวัดราชบุรีแต่เครื่องเสียงนั้นทางเอกชัยซาวจะเป็นคนดูแลซึ่งแต่ละคันนั้นจะใช้เวลาต่ออย่างน้อย 2-3 เดือนต่อ1คันก็อยากให้แฟนๆรอรับรองว่าอีกไม่นานโควิดซาเมื่อไหร่เจอกันแน่นอนครับจับตาดูให้ดีระหว่างนายห้างไหทองคำจับมือกับราชินีรถแห่อย่างใบปอรัตยานั้นหลังช่วงโควิดจะบันเทิงขนาดไหนงานนี้รับรองว่าคงไม่ธรรมดาแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วยแล้วข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ